ดื่มกาแฟตอนเช้าขณะท้องว่างดื่มกาแฟตอนเช้าขณะท้องว่างหากคุณดื่มกาแฟตอนเช้าในขณะท้องว่างคุณต้องอ่านบทความนี้ปัจจุบันนี้คนเป็นจำนวนมากมักชอบไปนั่งดื่มกาแฟในร้านกาแฟหรือไม่ก็ตามสวนที่ร่มรื่นจริงอยู่กาแฟนั้นให้ประโยชน์ต่อร่างกายของคุณแต่คุณต้องไม่ดื่มมันในขณะท้องว่าง โดยเฉพาะตอนเช้าการดื่มกาแฟหนึ่งถ้วยในขณะท้องว่างจะนำไปสู่การปล่อยกรดไฮโดรคลอริกภายในระบบย่อยอาหารของคุณดังนั้นหากคุณเกิดเป็นโรคกระเพาะอาหารขึ้นมาไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเกิดจากสาเหตุใดกรดตัวน,นี้จะเข้าไปทำลายกระเพาะอาหารของคุณและอาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหาร ซึ่งจะนำไปสู่ความยากลำบากในการย่อยโปรโตีนเมื่อโปรโตีนไม่สลายตัวอย่างถูกต้องจะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาเช่นท้องอืดลำไส้อักเสบโรคกระเพาะอาหารและมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยเหตุนี้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนจึงเตือนว่าห้ามดื่มกาแฟทันทีเมื่อคุณตื่นนอนเหตุผลคือกาแฟจะเข้าไป เพิ่มระดับฮอร์โมนคอติซอลอย่างรวดเร็วและทำให้ร่างกายใช้เวลานาน,านในการกลับคืนสู่สภาวะปกติฮอร์โมนตัวนี้ควบคุมนาฬิกาชีวภาพของเราและกระตุ้นการตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้การดื่มกาแฟในขณะท้องว่างจะช่วยเพิ่มกรดในกระเพาะอาหารซึ่งอาจทำให้เกิด อาการอาเจียนและท้องอืดได้ดังนั้นคุณควรดื่มกาแฟหนึ่งชั่วโมงหลังจากเติ่นนอนซึ่งหมายความว่าคุณต้องทานอาหารเช้าให้เรียบร้อยเสียก่อนอาจจะเป็นขนมปังสักแผ่นก็ยังดีถ้าคุณเป็นคนที่ไม่สามารถเริ่มต้นวันใหม่ได้โดยไม่ต้องดื่มกาแฟคุณสามารถใช้เคล็ดลับอื่น เพื่อลดผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของคุณคุณอาจจะเพิ่มนมหรือเนยลงในกาแฟของคุณก็ได้อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอใทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกกายสุขใจตลอดไปค่ะ